สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดธาตุลมนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่ชาวราศีมิถุนตุลกุมนะคะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านจะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับทุกคนเลยนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะคะ ก็จะดึงดูดคนรักดีๆ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ จะรวมถึงคนโสดที่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะหรือคนที่มีการคบคุยกันอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ว่าสถานะยังโสดนะ มาดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวธาตุลมนะ พลังงานของเขาคือเขาเป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะ เป็นคนที่ ตั้งใจในการที่จะปลูกต้นรักนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของฐานะการงานการเงินนะคะ เป็นคนที่ตั้งใจมีความขยัน และมีสัญญาณประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาด้วยนะคะ คล้ายๆกับว่าเขากำลังรอคอยคำตอบ รอโอกาสหรืออะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาจะพยายามทำเรื่องเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะสิ่งที่เขาตั้งใจคือการพลิกเปลี่ยนของชีวิตนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune ว้าว คลิกยาวๆ เมื่อเขามีความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนโสดชาวธาตุลม เขาอยากจะเหมือนปรับเปลี่ยนชีวิตไปสู่รูปแบบใหม่ที่มันสวยงามมากๆเลยนะ และมีสัญญาณของการตัดสินใจ justice ที่ถูกต้องนะคะ เป็นความถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามธรรมเนียมประเพณี เป็นคนจริงจังมั่นใจมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านเปิดไพ่นะคะ พลังงานใต้ไพ่เป็นพลังงานที่มี2สัญญาณย่อยนะ สัญญาณย่อยที่1นะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาแล้วจริงจังกับคุณมากๆเนี่ยนะ เขาคือคนรักเก่าของคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ อาจจะมีการกุ๊กกิ๊กอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็รีเทิร์นกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือสัญญาณย่อยที่1นะ ต่อไปเป็นอีกสัญญาณย่อยที่2นะคะ สัญญาณย่อยที่2ก็คือว่า เป็นคนรักใหม่ของคุณ คนคนนี้มีวัยที่แตกต่างกันกับคุณ ก็คือมีช่วงอายุแตกต่างกันนั่นเองนะ มาดูเสน่ห์ของคนคนนี้นะคะ ที่มัดใจคนโสดชาวธาตุลมนะ เขามีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะค้นหา อยากจะเรียนรู้ อยากจะค้นหาตัวตนของเขานะคะ แล้วคุณจะทึ่งในอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขาเลยนะ มันเป็นเคมีดึงดูดหรืออะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกคนนี้มีเสน่ห์จังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความสบายใจนะ อะไรทุกอย่างทุกเรื่องราวดูเหมือนว่าสามารถที่จะจัดการได้นะ release ปลดปล่อยก็คือว่า รู้สึกสบายใจ รู้สึกดีเวลาที่อยู่กับคนคนนี้อะไรอย่างนี้นะคะ และอาจจะเป็นคนที่มีความชอบเรื่องของธรรมชาติเหมือนกันนะคะ เป็นต้นไม้อะไรสดใสอากาศดีๆนะคะ และเขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้ว่า ทำไมคนเราถึงอยากจะมีความรัก หรืออะไรคือคำตอบของชีวิตที่เรา จะต้องมีคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เป็นการเรียนรู้ชีวิตอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณผูกพัน แล้วก็คุณเห็นความสำคัญในการจะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณนั่นเองนะ พลังสวยมากเลยนะคะ ทีนี้ผู้อ่านก็ถาม Romance Angel นะคะว่า อยากจะแนะนำหรือบอกอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ มีสัญญาณออกมาว่าคุณทั้งคู่เนี่ย เหมือนเคยมีการแยกกันมาก่อนนะ เหมือนเคยรู้จักกันคุยกัน แล้วก็มีการแยกออกจากกันนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นสัญญาณของการที่ คุณเห็นกันเหมือนคุยกันเห็นกันอยู่ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาทำความรู้จักกันก็ได้นะ ตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดี เวลาที่ดีนะคะ เป็นเวลาไทม์ไลน์ที่ดีที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่คุณเคยยึดติด เหมือนกับว่าเราเคยติดอะไรบางอย่างเนี่ย ขอให้เราปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ ดูแลตัวเอง รักตัวเอง ใส่ใจต่อสุขภาพรูปร่างการกินนะคะ แล้วคุณจะดู มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คือเป็นเวลาที่คุณจะต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดูไบรท์สดใส สิ่งนี้จะดึงดูดคนคนนั้นเข้ามานะ ขึ้นพลังของ attraction มาเลยนะคะ เมื่อคุณดูแลตัวเองไบรท์สดใสและดึงคนนี้เข้ามาได้นะ กุมภานะ อาจจะมีสัญญาณการใช้เวลาหวานร่วมกันเหมือนฮันนีมูนอะไรอย่างนี้เลยนะ หวานแหววมากเลย <laughs> กรีดยาวๆนะคะ เป็นพลังของการใช้เวลาหวานร่วมกันนะ ผู้อ่านถามจักระนะคะว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนโสดชาวธาตุลมหรือเปล่านะ จักระบอกว่า ในหัวใจของคุณนะคะ เหมือนยังมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ติดอยู่นะ ที่ยังไม่สามารถให้อภัยได้นะ อาจจะไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ หรือว่าคนคนนั้นในความสัมพันธ์ได้นะคะ สิ่งนี้มันจะยึด ตัวคุณไว้นะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเหมือนอะไรก็ตามหรือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ มันจะเกิด impasse ก็คือว่ามันจะไปต่อไม่ได้ จักระบอกว่าทุกอย่างจัดการได้และไปต่อได้นะคะ ขอให้คุณเรียนรู้การให้อภัยนะ โดยเฉพาะ ให้อภัยตัวเองสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องราวในอดีตขอให้พลิกเป็นพลังบวกที่จะสอนเราในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะอดทนไม่อยากจะรอจักระบอกว่าขอให้ใจเย็นๆนะคะ ดึงพลังบวกตัวเองกลับมาเยอะๆ เหมือนให้คุณ move on ก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่สตรองขึ้นเนี่ย จักรวาลเทวดานางฟ้าจะเชื่อมโยงพลังบวกกับคุณนะคะ และจะดึงดูด perception ก็คือการรับรู้เรื่องราวของชีวิตในรูปแบบใหม่มิติใหม่ มันเหมือนการเกิดสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตคุณในเรื่องราวของความรักนะ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็ปล่อยวางหรือปลดปล่อยความรู้สึกลบๆที่คุณเผลอแบกเข้ามานะคะ เรียนรู้การให้อภัยสำคัญที่สุดเลยนะ พลังออกมาประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Art Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุลมหรือเปล่านะคะ Art Angel บอกว่าชาวธาตุลมคุณมีพลังของผู้นำนะ leadership เลยนะคะ ก็คือว่าคุณมีพลังของผู้นำ ดังนั้นขอให้คุณใช้พลังของความมั่นใจในการตัดสินใจทุกเรื่องราวด้วยพลังบวกนะคะ และจัดลำดับ ความสำคัญในชีวิตคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีสัญญาณว่ามันจะมีหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตของคนโสดชาวธาตุลมนะ แล้วขอให้คุณใช้พลังของผู้นำใช้พลังการตัดสินใจ ใช้พลังงานบวกนะคะ จัดลำดับความสำคัญ เนื่องจากว่าถ้าคุณทำอะไรเป็นขั้นตอน มันจะทำให้ เกิดผลสำเร็จ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งดีมากๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เมื่อคุณมีพลังบวกในหัวใจมากขึ้นนะคะ เทวดานางฟ้าก็จะ มาช่วยในการคุ้มครองคุณ ป้องกันคุณ และทำให้หัวใจของคุณสตรองและเข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะ พลังมาสวยนะคะ ผู้อ่านถาม Oracle เป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุลมหรือเปล่านะคะ พลังของ Oracle เป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ แนะนำคนโสดชาวธาตุลมว่า ถ้าคุณ ได้ใช้พลังของการเขียนเหมือนเป็นการสื่อสาร การเขียน หรือการเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะคุณได้ส่งต่ออะไรที่เป็นสิ่งดี จะเป็นพลังบุญและพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ของตัวคุณนะคะ จะมีอะไรบางอย่างที่สวยงามนะ artist ถ้าคุณได้แชร์เรื่องราวอะไรที่เป็นศิลปะ ความสวยงาม รูปแบบอะไรต่างๆในชีวิตเข้ากับงานเขียนหรือการส่งต่อให้ผู้คนนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆ สิ่งสวยงาม จะเป็นพลังบุญที่สวยมากๆของตัวคุณเลยนะ ชาวธาตุลม อาจจะเป็นธรรมชาติหรืออะไรที่คุณชอบก็ได้นะคะ แล้วคุณได้ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ ความสบายใจ ความสุขให้ผู้คนเนี่ย เป็นพลังที่สวยมากๆเลยนะ ในหัวใจคุณจะมีพลังของความรักที่มันสว่างขึ้นนะคะ ขอให้คุณเดินตามพลังของความรักที่มันสว่างสดใสในหัวใจของคุณนั่นเองนะ เมื่อคุณมีพลังบุญและพลังบวกเนี่ย จะมีการชี้นำหรือชี้แนะแนวทางอะไรบางอย่างให้คุณโดยที่จะเกิดขึ้นมาในหัวใจมันเป็นความรักที่มันจะนำความสดใสความสว่างเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ